แมวน้ำทำการแสดงโชว์เพียงแค่หนึ่งตัวค่ะแมวน้ำในส่วนที่เหลือสำหรับรอบนี้นะคะไม่สามารถแสดงโชว์ได้นะคะออกมาแล้วก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงก่อนค่ะแมวน้ำที่เห็นอยู่ขณะนี้ค่ะน้องๆนักท่องเที่ยวเป็นแมวน้ำเพศผู้ค่ะอายุสิบสามปีเท่านั้นมีชื่อว่าปีโป้พร้อมกับคุณสุชาดา แนะนำตัวเรียบร้อยรายการแรกออกกำลังกาย Exercise Up Show รายการต่อไปนะมาดูพี่ปีโป้รับห่วงโชว์กันต่อนะคะมาดูความสามารถทางด้านสายตาของสุดหล่อปีโป้ห้าห่วงหลากสีค่ะนักท่องเที่ยวสายตาจะดีขนาดไหนจะรับห่วงเล็กๆในมือครูฝึกได้หมดหรือเปล่า โป้พร้อมห่วงที่หนึ่งรับด้วยนี่ห่วงที่สองรับได้ห่วงที่สามไม่พลาดห่วงที่สี่และห่วงสุดท้าย เก่งมากมายสายตาดีเยี่ยมห้าห่วงหลากสีรับได้หายห่วงค่ะดูปีโป้รับห่วงมาดูกันตอนนายแบบพี่โป้เดินแฟชั่นโชว์สองคลิปคู่หน้า มันแมนเห็นซ้ำไปเลยครับพี่โป้ อ่าพี่โป้จ๋ายกหางสูงสูง ยกหาง let's go เดินแฟชั่นโชว์สองคลิปน้ำหนักในแบบเกือบร้อยกิโลค่ะนักท่องเที่ยว
Mana? Mana yang Tapi sakit lah.
เอาละยังไม่หมดนะดูกันต่อจมูกเล็กๆกับเป็ดโตๆของพี่โป้นั่นเองค่ะมีหัวมีหางมีปีกปีโป้เลี้ยงเป็ดเก็บเป็ดโชว์หน่อย No small play big duck สำหรับปีโป้ โตขนาดไหนก็ไม่หวั่นครับผมเลี้ยงได้เก็บได้เป็ดโตโตไม่ตกไม่หล่น อ่ะส่งเป็ดคืนค่ะ รายการต่อไปค่ะน้องๆนักท่องเที่ยวนะสังเกตน้ำในสระค่ะเรามาลุ้นหน้ารายการนี้ดำน้ำลึกเก็บสิ่งของอย่างคล่องแคล่วว่องไวสายตาในน้ำพี่ปิโป้จะดีขนาดไหนกับรายการนี้ในมือครูฝึกคุณเจเล็กนิดเดียวค่ะอยู่ในสระน้ำดีกว่าน้ำก็ลึกคุณเจก็เล็กและพี่ปิโป้ของเราจะเก็บขึ้นมาให้กับครูฝึกนะได้หรือเปล่า พูดไม่ทันขาดคำรวดเร็วมากมายหันหน้าให้ดู แป๊บเดียวเก็บได้ สายตาในน้ำดีเยี่ยมเช่นกัน ยังไม่หมดดูกันต่อยาวๆสำหรับปีโป้นะกับการชูสบาสเกตบอลโชว์ค่ะ แต่ก่อนอื่นอบอุ่นร่างกายก่อนโปจ๋ารับบอลค่ะ ยกหางเอ็กซ์ไซส์สวยๆไป เอาละค่ะ รายการต่อไปนะชูสบาสเกตบอลค่ะ น้องๆนักท่องเที่ยวสองลูกสองแต้ม มาดูพี่ปิโป้นะ จะชูสบาสลงเป็นบาสหรือเปล่า หยิบอุปกรณ์ออกมาค่ะ พร้อมลูกแรกลุยเลยค่ะ แมวน้ำที่นี่ฉลาดแสนรู้แล้วจะชูสบาสลงเป็นบาสไหม เป็นกำลังใจให้กับพี่ปิโป้ค่ะลูกแรก อรอสักครู่ ปีโป้จ้าเก็บบอลไปแล้วค่ะ ลูกแรกชุด ลง เยี่ยมมากค่ะ ลูกแรกฟลุกหรือเปล่า มาลุ้นกันต่อลูกที่สองนะฟลุกไม่ฟลุกลูกนี้เล็งดีๆชุด นี่ เก่งมากมายสองลูกสองแต้มนะลงทั้งสองลูกนะคะ เอาละค่ะ รายการต่อไปค่ะ มาดูพี่ปีโป้นะหมุนฮุลลาฮูปโชว์กันบ้างดีกว่านะคะหยิบฮุลลาฮูปออกมา ไปค่ะ music พร้อมโป้พร้อมหมุนฮุลลาฮูปโชว์
Show yourself and can't tell me, 'cause I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in it. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, young, dumb, and broke, young, dumb, young, young, dumb, and broke, young, dumb, young, young, dumb, and broke, young, young, broke high school kid.
ปีโป้บอกเมื่อยพอแล้วค่ะท่านผู้ชมอ่ะพอละค่ะ อะไรกันต่อไปค่ะรอบนี้นะมีดารารับเชิญสาวสวยแสดงคู่กับพี่ปีโป้ด้วยเปิดประตูให้ลิซ่าออกมา จมูกเล็กๆของโป้ค่ะจะเลี้ยงลิซ่าโชว์ให้ดูลุ้นกันต่อนะคะลิซ่าจะตกจากจมูกเปียกน้ำหรือเปล่า เอาละค่ะพี่โป้รับลิซ่า มาค่ะ เอาละค่ะน้องๆนักท่องเที่ยวค่ะสำหรับการแสดงความสามารถของปีโป้นะในรอบแรกประจำวันนี้นะคะก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะต้องขอ